สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆทุกคนคงสบายดีกันนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นที่มาว่าผมน่ะได้ถ่ายทำคลิปไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีคลิปลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ประมาณ สองสาม คลิปแล้วล่ะนะครับ ก็ประสบปัญหานะครับ ถ้าเกิดเป็นคลิปที่ถ่ายที่บ้านเนี่ย รู้สึกว่าหน้าของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ำมืดไปหน่อยนะครับ ก็เลยปรึกษาเพื่อนๆนะครับที่เขาเคยถ่ายวิดีโอกันเนี่ยเขาบอกว่าคุณลองไปซื้อไฟมาส่องเพิ่มดูสินะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้ก็เลยได้สั่งไฟยี่ห้อหนึ่งนะครับ เป็นยี่ห้อ Ulanzi นะครับ รุ่นหนึ่งสองศูนย์นะครับ อาร์ จี บี ซึ่งสามารถที่จะปรับสีต่างๆได้นะครับ ก็เลยอยากจะเอามา unbox ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าในกล่องของไฟรุ่นนี้มันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มันจะสามารถที่จะช่วยตอบโจทย์ในลักษณะของการใช้งานของที่เราใช้ตามบ้านทั่วไปที่อย่างในห้องผมเนี่ยก็มีเฉพาะแสงไฟดาวไลท์อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้มีแสงไฟอย่างอื่นช่วยนะครับ ซึ่งไอเราจะไปปรับใน setting ในคอมพิวเตอร์นะครับ ไปเร่งแสงนะครับ อย่างเดียวก็คงจะไม่เพียงพอนะครับ เราอาจจะต้องมีซอสของไฟช่วยส่องหน้าเราก่อนที่เราจะไปปรับตั้งค่าตรงนั้นน่าจะเหมาะสมกว่านะครับ ก็ตอนนี้ราคากำลังดีเลยครับที่ผมได้มาก็ราคาอยู่ประมาณ หกร้อย กลางๆนะครับ รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในกล่องของ Ulanzi เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะ unbox ให้ดูเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิดทดสอบดูเลยดูว่าระหว่างเปิดไฟตัวนี้กับไม่เปิดไฟตัวนี้ภาพที่ได้นะครับ ออกมาแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ นี่คัตเตอร์พร้อมนะครับ ของพร้อมนะครับ เดี๋ยวมาเรามาลองแกะดูนะครับว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ไปเลย เปิดนี่ครับ Ulanzi วี แอล หนึ่งสองศูนย์ RGB แอล อี ดี Video Light นะครับอ่าโอเค แพ็กเกจเป็นกล่องกระดาษนะครับ มีซีลปิดมาเรียบร้อย สวยงาม โอ้ย อืม อืม กล่องแบบนี้ ในกล่องก็จะมีคู่มือหนึ่งคู่มือเล็กๆนะครับ สายหัวเป็นแบบ ยู เอส บี Type A นะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นที่ต่อนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสกรูเกลียวนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เอาไปเสียบกับ hot shoe นะครับ ซองกันชื้น แล้วก็ Qualify Certificate นะครับ เป็นใบเหมือนแบบ รับประกัน ไม่ใช่รับประกัน เหมือนแบบว่าตรวจสอบแล้วนะครับ หมดแล้วครับ แล้วก็มีตัวไฟนะครับ วี แอล หนึ่งสองศูนย์ RGB แอล อี ดี Video Light นะครับ อยู่ในถุง นี่ครับ มี softbox มาให้ด้วยนะ มี soft light มาให้ด้วยนะครับ นี่พอให้ดูทีละด้าน นี่ เห็นไหมครับ ด้านบนก็จะมีเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี Type C นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีช่องสกรู หนึ่งทับสี่ นะครับ แล้วก็ด้านขวาด้านข้างเนาะ ก็จะมีปุ่มเปิดกับปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มเดียวกัน แล้วก็รู้สึกว่าจะมีเป็นวอลลุ่มไว้ให้หมุนนะครับ มีอยู่สองอัน ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไร เดี๋ยวมาลองเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าเขาชาร์จแบตเตอรี่มาในนี้ให้เราด้วยหรือเปล่าเนาะ ลองเปิดดู อ่า ติดแล้วครับ จะมีสถานะบอกด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ขึ้นว่า ซีนสิบ นะครับ Pulsing ความสว่าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่เต็มเลย Pulsing ก็ลักษณะไฟก็จะกระพริบเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ แวบแวบแวบ softbox เยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่องที่หน้าดู ลองปรับเล่นดูนะครับ อ่า อ่า มีสิบซีนใช่ไหม เดี๋ยวลองเริ่มซีนที่หนึ่งดูนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหน โอ้ มียี่สิบซีนครับ ซีนที่หนึ่งนี้จะเป็นกระพริบแบบนี้เลย แวบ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  ก็ถ้าเอาไปลักษณะแบบนี้ก็จะให้ให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะฮะ ซีนที่สอง Ambulance อ๋อเขาจะมีบอร์ดตรงนี้เลยนะครับ ที่เขียนว่า Ambulance นะฮะ ซีนที่สามจะเป็น Fire Engine ซีนที่สี่เป็น Lighting Lighting นี่เหมือนสายฟ้านะครับ ลักษณะสายฟ้า ซีนที่ห้าเป็น Firework นะครับ Firework ดอกไม้ไฟ ซีนที่หกเป็น ที วี อ่ะ ส่วน volume อีกด้านหนึ่งนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเพิ่มกับลดแสงนะครับ หมุนขึ้นเป็นการเพิ่มแสง เพิ่มได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดต่ำสุดก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่ติด หนึ่งร้อย ก็จะสว่างสุดเนาะ ซีนที่เจ็ด Candle ซีนที่แปด Party ซีนที่เก้า Rub ซีนที่สิบ Pulsing ซีนที่สิบเอ็ด Stop กระพริบทีๆเลย ซีนที่สิบสอง RGB Stop ก็คือเป็นลักษณะเหมือนกระพริบหลากสีนะครับ เป็นไฟ RGB หลากสี ซีนที่สิบสามนะครับ Paparazzi น่าจะเป็นลักษณะเหมือนแฟลชถ่าย ทึบปึ๊บปึ๊บ อ่า แบบนี้ก็เป็นการจำลองแฟลช ซีนที่สิบสี่ Emergency ซีนที่สิบห้า High Low Beam ก็คือมัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรเนาะ หรือว่าไฟสูงไฟต่ำปะลองมาจาก เอช แอล H slash L beam เพื่อนๆรู้คอมเมนต์ทีนะครับ H น่าจะเป็น High L น่าจะเป็น Low นะครับ Beam ก็คือลำแสงหรือเปล่า เหมือนลักษณะแบบ เอ่อ ไฟ ไฟหน้ารถอะไรแบบนั้นไหมฮะ ซีนที่สิบหก Red Flash อ่า เป็นสีแดงกระพริบ กระพริบแต่สีแดง สิบเจ็ด Green Flash อันนี้สีเขียวกระพริบ สิบแปด Blue Flash อันนี้สีน้ำเงิน สิบเก้า H S I Slow ไม่ทราบคืออะไร ยี่สิบ H S I Fast อ๋อ จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เปลี่ยนแบบเร็วกับเปลี่ยนแบบช้านะครับ โอเค แล้วเราต้องต้องใช้แบบไหนแล้วเนี่ย อ่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะ กดตอนนี้เรากดมาเป็นโหมดไฟ ไฟขาวปกตินะครับ ซี ซี ที นะครับ เอ่อ เลือกอุณหภูมิอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยสามสิบ เคลวิน ความสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไง ถ้าเกิดผมเอามา เอามาไว้ตรงนี้นะครับ หน้าผม หน้าผมเป็นไงบ้าง สว่างขึ้นไหม อันนี้คือแบบไม่มีความรู้ในด้านการจัดแสงแล้วนะครับ เอานี้เอาไว้ข้างๆ ข้างๆกล้อง อ่ะ ผมว่ามันสะท้อนแว่นตาผมนะ อาจจะต้อง อาจจะต้องไว้ประมาณนี้ ให้มันเลย เลยหัวผมลงมา อืม อันนี้คือมีไฟนะครับ กับไม่มีไฟ อันนี้มีไฟ กับไม่มีไฟ ผมว่าโอเคนะ ก็ลองดูนะครับ ยังไม่ได้มีความรู้ในการจัดแสง ไม่รู้ว่าจะต้องเอาแสงไว้ตรงไหนบ้างนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันจะมี หลักของการวางแสงไฟอยู่ว่าแสงจะต้องเข้าทางไหนของตัวแบบถึงจะดูออกเป็นธรรมชาติมากที่สุด เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปศึกษาตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ วันนี้ก็ได้ไฟมาลองให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ แต่ผมว่ามันก็น่าจะดีกว่าเดิมเนาะ โอเคครับ อย่าถือว่าเป็นการรีวิวเลยนะครับ เป็นการเล่าให้ฟังแล้วกันว่า <laughs> วันนี้ได้มีโอกาสไปซื้อไฟมาเพิ่มนะครับ ก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ทำคลิปนะครับ แล้วอาจจะมีอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าดูแล้วถ้าอยากจะได้คลิปที่คุณภาพดีขึ้น เราก็อาจจะต้องเพิ่มอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็เราก็ซุกซนกับไฟ Ulanzi นะครับ vl หนึ่งสองศูนย์ rgb อ่า เป็นพอกันพอประมาณนะครับ แล้วติดตามฝากกดไลค์กดติดตามชมด้วยนะครับ แล้วโอกาสหน้าผมจะพาไปซุกซนที่ไหนหรือว่าซุกซนเรื่องอะไรนะครับ ก็โปรดติดตามเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ